สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีทุกท่านวันนี้เรามาเล่นเหนื่อยกันแล้ว แล้วก็มากินอาหารตามใจฉันด้วยครับ ผมกินข้าวต้มกับผมเพื่อนทุกคน ได้เวลากินแล้ว
ฮัลโหล
ดูที่สาวน้อยจะกินหมดไหมเนี่ย
ฮัลโหล
กินแข่งกับพ่อเลยเนาะ
ไม่ขยับไม่ฮัลโหลเลย
มาแล้วมาแล้ว อืม ข้าวต้มร้อนๆครับผมเพื่อนทุกคน กินแข่งกับสาวน้อยหน่อย สาวน้อยจะกินหมดไหมคะ
กินเลย
กินหมดแน่นะ กินผักไหม
แล้วกินก่อน
โอ้ยเอาขาลงไปเดี๋ยวขามันติดอยู่ในเตียงอะเดี๋ยว
ไม่ติด มันไม่ติด
มันไม่ติดใช่ไหม
ใช่
ว้าวร้อนๆแล้วครับผมเพื่อนทุกคน อืม
เลย
อืม แซ่บมากครับผมเพื่อนทุกคน แต่เวลากินก็ต้องกินครับผมพี่น้อง เหนื่อยแล้วก็กินก่อนครับผมเพื่อนทุกคน อืม สาวน้อยสุดยอดมากค่ะเก่ง ใช่ไหม ลองกิน
พ่อกินไม่เก่งเลย
ไข่นะ
พ่อกินไม่เก่ง
ใช่เพราะกินไม่เก่งเลยเอาผักไหมคะ
เลยค่ะ
ต้องกินผักเยอะๆนะลูกรู้ป่ะ อืม
ให้ให้บีบีกินผัก
ให้บีบีกินผักเหรอ
ใครอ่ะ
เพื่อนๆเข้ามาชมยังคะ เดี๋ยวพี่ไพกินข้าวก่อนนะคะวันนี้พี่ไพหิวข้าวแล้ว อืม โอ้ยน้ำมูกไหล โอ้ย เป็นหวัดคัดจมูกสาวน้อย อืม อร่อยครับผมเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ยังเลย